สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาอยู่กับฝนหนึ่งวันนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อากาศไม่ค่อยดีเลยค่ะ เดือนนี้ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ฝนเชื่อว่าทุกประเทศ ทั่วโลกนี้เจอสภาวะอากาศฝนตกพายุเข้านะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศครึ้มไม่ค่อยปลอดโปร่งสักเท่าไหร่ ฝนตกบ้างหยุดบ้างนะคะ วันนี้ฝนได้มีโอกาสค่ะได้รับคำเชิญชวนจากช่องของยายตุ๊กตาพาฝันค่ะทุกๆคน ได้มาล่องเรือกับแก เดี๋ยวฝนจะพาไปนั่งเรือชมบรรยากาศของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้ฝนก็อยู่ที่อำเภอไลเดนค่ะทุกๆคนใกล้กับสนามบินนานาชาติสคิปโพนะคะ จากบ้านที่ฝนมาก็ใช้ประมาณใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ อากาศบรรยากาศก็จะเป็นอากาศครึ้มๆอย่างนี้นะคะ ฝนได้มีโอกาสพาเพื่อนๆทุกคนมาล่องเรือ ดูบรรยากาศของประเทศเนเธอร์แลนด์ว่ามันเป็นยังไงนะคะทุกๆคนไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีคนงามคนสวยคิดว่าหลายๆเด้อ
ตอนนี้ฝนก็ขอแนะนำยายตุ๊กตาพาฝันค่ะทุกๆคนเป็นแม่ของฝน่เองค่ะ
อันนี้นะคะคุณแม่สวัสดีคะ สบายดีบ่ทุกคนก็ได้
เราก็จะไปขึ้นเรือกับแกเลยนะคะ
มามาเที่ยวน้ำมาเที่ยวอยู่ไลเดนดอฟ
ไปเลยค่ะตามไปเลยค่ะแม่ก็จะ
งามงามค่ะ
ชมลูกสาวตลอด
กีฬาคืองามแท้มื้อนี้โอ้ยสิ่งสิ่งขนาดเนาะ
เพราะว่าเราสองคนชอบชมกันค่ะ เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ครอบครัวฝนเป็นเดอะแก๊งค่ะ เราก็มีกันอยู่ประมาณห้าคนแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ สนุกสนาน เฮฮา ทะเลาะกันบ้าง มีความสุขกันบ้าง เป็นความสุขของครอบครัวนะคะ นี่แหละค่ะ ไปนั่งเรือกันเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศประเทศเนเธอร์แลนด์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเรานั่งเรือนะคะ การนั่งเรือ ขี่รถขี่จักรยาน การเดินก็จะได้ feel อีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ นั่งจิบกาแฟไปนะคะ อากาศชิลๆ แต่เสียดายไม่มีเพลงคลาสสิกให้เปิดบรรเลงนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็นั่งดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ อากาศดี พื้นที่ราบค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ ท้องฟ้าโปร่งใส เสียดายฝนอยากมีวัวเป็นลายจุดๆเยอะๆมาตรงไอ้เดินหญ้านี่จังเลยนะคะเพื่อนๆ จะได้ออกมายิ่งสวยงามเข้าไปใหญ่ค่ะ ตอนนี้ยายตุ๊กตาก็ดื่มกาแฟกินขนมนะคะ
ไปแล้วเนาะ
สองหนุ่มก็คุยกันโคโค่ก็
ไปแล้วมันว่าใหญ่เบ้าไหล
เดินไปรอบๆนะคะเพื่อนๆ ชีวิตที่นี่ก็เป็นชีวิต slowly life ค่ะเพื่อนๆ
เบ้าหยอกด้วยกันเด้อเบ้าหยอก
โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ย คนยุโรปส่วนมากก็จะเป็นหน่วยวันหยุดจริงๆนะคะ เพื่อครอบครัว ชีวิตที่นี่ก็สวยงามนะคะเพื่อนๆ ฝนนั่งเรือฝนก็ไม่ค่อยได้มานั่งเรือบ่อยมากนักกับไปยายตุ๊กตา ส่วนมากทุกคนก็มีภาระหน้าที่นะคะเพื่อนๆ ฝนชอบนะคะนั่งเรือชมวิวของในประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่ก็ต้องใช้เวลานะคะ วันนี้ได้มีโอกาสที่แกได้มาล่องเรือใกล้กับอำเภอและก็จังหวัดที่ฝนอาศัยอยู่ แกก็เลยโทรชวนฝน พอดีฝนก็ว่างอากาศก็ดีด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ฝนตกค่ะ สักตอนเย็นๆนะคะ เห็นกรมอุตุเขาบอกว่าฝนจะตกหนักอีกนะคะ ตอนนี้ก็เลยกระโดดลงเรือยายตุ๊กตามาถ่ายคลิป ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ดูว่าชีวิตการเป็นอยู่ของคนเนเธอร์แลนด์เป็นยังไงบ้าง บ้านติดริมน้ำ เหมือนเจ้าพระยาบ้านเราหรือเปล่า หรือว่าอยุธยานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้สะพานเปิดแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จะ ผ่านเข้าไปในใต้สะพานเลยนะคะ เพื่อที่จะไป อำเภออีกอำเภอหนึ่งซึ่งใกล้กับจังหวัดเอ้ยอำเภอไลเดนค่ะ ฝนน่ะเวลา พูดกับคลิปก็จะตะขุกตะขักก็อย่าว่ากันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ฝนก็จะพยายามถ่ายอีกไอ้คลิปหนึ่งนะคะ ฝนอยากทำไอ้ถ่ายทอดออกมาเกี่ยวกับรูปทรงสไตล์ของบ้านของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ให้ใครที่สนใจที่อยากสร้างบ้านที่ประเทศไทย ว่าอยากมีรูปบ้านคล้ายๆสไตล์คนเนเธอร์แลนด์ ฝนก็อยากจะทำอีกคลิปหนึ่งไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็ล่องเรือไปเรื่อยๆเลยนะคะ ดูบรรยากาศของสองฟากฝั่งค่ะ ท้องฟ้าอีกซีกหนึ่งก็จะสดใส เขาเรียกอะไรคะ อากาศเปิดนะคะเพื่อนๆ อีกซีกหนึ่งก็จะมีความครึ้มบ่งบอกว่าฝนกำลังจะตกนะคะเพื่อนๆ แต่ฝนก็ชอบนะคะ อากาศแบบนี้ รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ว่าไม่ค่อยได้พบเจอสักเท่าไหร่ อยากแต่ในใจจริงก็อยากให้อากาศ แสงแดดเยอะๆจะทำให้ภาพออกมาสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาเราถ่ายวิดีโอใช่ไหมคะ ทุกคนที่ทำ YouTube ก็จะรู้ว่าอากาศปลอดโปร่งแดดออกเยอะๆนี่จะสวยมากๆสำหรับฝนนะคะ ตอนนี้เราก็ล่องเรือไปเรื่อยๆ ได้ดูบรรยากาศนะคะสองฟากฝั่ง มีทั้งเรือจอดหมู่บ้าน แพริมน้ำ บ้านริมน้ำนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปดูว่าตรงไหนที่เราจะสามารถจอดเรือได้ เพราะว่าลูกสาวของฝนอยากจะกระโดดน้ำใจจะขาดอยู่แล้วค่ะ
อันนั้นจะไปถ่าย
ตอนนี้ปู่ของโคโค่ก็หาที่จอดได้แล้วนะคะ ก็โยนเลยค่ะ เราเตรียมจอดนะคะ โคโค่กับคริสก็กระโดดน้ำอย่างเมามันค่ะ ถึงจะหนาวเขาก็สู้กันนะคะ สองพ่อลูก
Opa!
ตอนนี้เราก็จะหันหัวเรือกลับกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจฝนเสมอมาค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝนยังทำคลิปเรือ แล้วก็สไตล์บ้านของคนเนเธอร์แลนด์ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูในโอกาสหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีแต่ความสุขนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ